เอ้าเฮ้ย นี่ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ไม่นะ เอามีกระสุนด้วยโอ้โห พี่ทำอะไรอยู่นี่ อย่าบอกนะว่าพี่จะทำ พี่เอ้ย อย่าหันปืนมา ทางนี้สิ เฮ้ยพี่ทำอะไรวะเนี่ยพี่เอ้า ทำอะไรอยู่ทำ โอ้พี่โอ้ยเฮ้ยพี่ Can you again นะอ่านอะไรวะอ่านอะไรวะเนี่ยเดือน8วันที่15 2019เวลา 10 โมงเที่ยงคืน My wife and daughter กูอ่านอะไรวะเนี่ย กูอ่านไม่ออกจัดเลย I am James Douglas Find the Murderer มันแปลว่าอะไรวะ มี โอ้เอ้าอะไรวะเนี่ย มันเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเอ้า เฮ้ยผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า อยู่ตรงนี้ได้ไงวะเอ้า 4 ทุ่ม ผมลุกมา ทำไมวะเวลาเนี่ย มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย เอาอันนี้ก็เสื้อทำเอาไว้ทำอะไรวะ โอ้มีรูปด้วย โอเคอันนี้มันอะไรวะอ๋อ มันคือที่หลบซ่อนผีหรือเปล่าวะ มันเปิดประตูได้เปล่าวะเนี่ยโอ้โหเปิดได้ โคตรกลัวเลยครับทุกคน <laughs> เพื่อน เอ้า ที่นี่ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมมันมืดจังวะเนี่ย อะไรอยู่ด้านหน้าวะ เอ้า มันคืออะไรวะ เอ้าทำไม เป็นแบบนี้แล้ว โอ้เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะอยู่ด้านหน้า อะไรวะ มองอีกครั้งดิโอ้ ชัดเจนเดี๋ยวผมไปด้านหน้ากันนะครับ มันคืออะไรวะ โอ้ผีแน่แล้วโอ้ยโอ้โหตกใจหมด โอ้อ๋อมันคืออ๋อมันเก็บ เอากุญแจได้ครับโอเค กุญแจนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอไปเดินต่อไปนะครับ โอ้โห ตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร มันเดิน ผ่านนี้มันโอเคมันเดินผ่านไม่ได้วะ เปิดประตูได้เปล่าวะเนี่ย อันนี้เปิดได้เปล่าวะโอ้มันล็อกนะครับ โอ้ยผมระแวงมากเลยครับทุกคน กลัวว่ามันจะโผล่มาครับ แล้วจะไปที่ไหน แล้วจะไปตรงไหนต่อวะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนวะ ลองเปิดสิโอเคมันไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวผมขอลองไปขึ้นบันไดต่อนะครับ เฮ้ยโอ้ย นึกว่าจะเจอผีซะละ เดี๋ยวผมขอเดินด้านหน้ากันนะครับมันคือหอนาฬิกาอะไรวะโอ้ นึกว่ามันเปิดได้ ประตูนี้มันล็อกเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไม่ล็อกด้วยโอ้พอดีมีกุญแจโอเคมันเปิดได้แล้วครับทุกคน ระแวงหมดแล้วกูโอ้มันแล้วมันคือรูปใครวะ เฮ้ยทุกคนมีบางอย่างเข้ามา บ้านเราครับเดี๋ยวผมขอไปหลบก่อนนะครับโอเค มันโคตรกลัวมากเลยครับมันคืออะไรวะโอ้โหเต็มเต็มสิครับดูสิครับทุกคนมันถือมีดด้วยโอ้โห เพื่อนโอ้ไม่มีเพื่อนเลยอยู่คนเดียวด้วยช่วยด้วยทุกคนโอเคมันออกไปละ โอเค ผมออกได้แล้วใช่ไหม โอเค พี่มันหนีออกแล้วใช่ไหมครับ เอา มันไม่เปิดไม่ปิดประตูด้วยโอเคเอาแล้วใครอยู่นอน ที่นั่นอ่ะ ใครวะอ้าวหายเฉย โอเคไปต่อนะครับ ไปสำรวจต่อโอ้โหมันล็อก นะครับทุกคนมัน จะไป ตรงไหนดีอ่ะ หรือว่าต้องหากุญแจก่อน อันนี้มันคืออะไรวะกล้อง ต้องใช้กุญแจแน่เลยที่จะไปครับผมว่าอ๋อมันต้องอ่านอันนี้ก่อน มันคือกระดาษอะไรวะผมอ่านไม่ออกเลยทุกคน โธ่เอ้ย เอาอยู่ดีๆประตูเปิดเองอ้าวอะไรวะ มันทำไมห้องนี้มันสีแดงจังอ่ะอ๋อเฮ้ยเอ้า โธ่ตกใจหมดครับมันคือตุ๊กตาอะไรวะ สามตัวเลยเอ้าใครโทรวะเนี่ย ขอรับแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ อะไรครับเนี่ยมันตกโอ้ยเอ้า ตกใจหมดครับโอ้โหตุ๊กตาอยู่ดีๆอยู่ที่เตียงเฉย โธ่ นี่มันคืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันได้ยินเสียงอะไรวะทุกคน โอ้ยอ้าว ตกใจหมดครับมันคือใครวะเนี่ยพี่ร้องไห้ทำไมวะ พี่ครับ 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 ใครทำร้องไห้ครับ โอ้โธ่เอ้ยโอ้เอ้า หายเฉยแล้วทุกคน คือเดี๋ยวผมอ่านก่อนครับ What was I flag เรื่อง กูอ่านไม่ออกว่ะทุกคน <laughs> ซึ่งตัวนี้อารมณ์โคตรกลัวเลยครับทุกคนอ๋อมันอยู่ดีๆประตูมันเปิดเองวะ นี่คือใครวะ รูปใครวะ นี่มันคืออะไรวะ โอ้ มันมีกุญแจด้วยอยู่ตรงนั้น ผมว่าน่าจะเปิดประตูได้นะโอเค อันนี้มันคืออะไรวะ มัน เอาไว้ใช้อะไรอ่ะ โอเคเปิดประตูได้แล้ว หรือว่าน้ำอ่ะให้ หรือว่า น้ำ โอ้มันคือ โอ้มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้มันทายน มีหมาออกจากขวดนั่นเหรอ โอ้น่าจะใช่นะครับ เห็นหมาออกจากขวดนั่นเลยโอ้ยเฮ้ยเอาผีมันมาที่ไหนวะ หลบก่อนผมขอหลบก่อนนะครับเอ้ามีที่หลบเปล่าวะเนี่ย ที่หลบด่วนที่หลบด่วน เดี๋ยวผมขอไปอยู่ที่ห้องที่ผมเกิดเมื่อกี้นะครับมันมีที่หลบหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าโธ่เอ้ยเอ้ามันมีผมขอหลุดก่อนนะครับ โอ้โธ่ ขออยู่ที่นี่เถิด ค่อย อ้าวโธ่เอ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยหน่อยครับเพื่อนโอ้โห มันรู้ได้ไงวะ จบไปแล้ว